ก็สวัสดีครับนะฮะพอดีกล้อง Sony handycam ผมที่ใช้ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ สายมันเกิดขาดนะครับ สายที่ว่านี่ก็คือสาย Data ตัวนี้นะครับ หน้าที่ของมันคือสำหรับถ่ายเทข้อมูลจากกล้องลงสู่คอมพิวเตอร์นะครับ ในกรณีที่เราใช้หน่วยความจำภายในบันทึกนะครับ แล้วก็อีกอย่างสายเส้นนี้มันจะเป็นสายที่ชาร์จผ่าน USB นะครับหรือผ่าน power bank นะครับ คือสายเส้นนี้นะครับเนี่ยสายพวกนี้นะครับ สายเส้นนี้มันขาดนะครับเนี่ยใช้ทุกวันมันเลยขาด ผมจะมาทำการดัดแปลงหรือเปลี่ยนนะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีกล้องพวกนี้ แล้วมันเกิดเสียหายชำรุดมานะครับ หลายปีแล้วครับกล้องตัวนี้น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับเนี่ยผมใช้อยู่เป็นประจำในการบันทึกโน่นบันทึกนี่นะครับรวมถึงในการถ่ายทำคลิปต่างๆลง YouTube นะครับใช้กล้องตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้กล้อง DSLR แบบปัจจุบันนะครับผมใช้ตัวนี้มานะครับมันเกิดชำรุดแล้วครับถึงเวลาต้องทำการซ่อมแก้ไขและ modify นะครับก็คือผมจะใช้ตัวนี้นะครับต่อมาข้างนอกเลยนะครับ PCB Micro USB ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถใช้สายพวกนี้ชาร์จได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใช้ต่อแบบเดิมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขาดอีกนะครับเพราะว่าเราง้างเข้าง้างออกทุกวันนะครับใช้แบบนี้ดีกว่านะครับสะดวกด้วยนะครับเอาสาย Data สายชาร์จมือถือ Micro USB ชาร์จได้เลยนะครับเราจะทำการแก้ไขนะครับ DIY มันขึ้นมาเองนะครับสายตัวนี้ผมลองถอดแล้วถอดไม่ได้นะครับเนี่ยลองดึงแล้วนึกว่ามันเป็น connect ที่ถอดได้ถอดไม่ได้นะครับตัวนี้ถอดไม่ได้เลยนะครับ เราจะใช้แค่ แดง ขาวเขียวแล้วก็ดำนะครับดำนี่ไม่ใช่นะครับดำนี่จะเป็น กราวสายถักนะครับสำหรับป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับตัวนี้ ใช้ทั้งหมดแค่4เส้นนะครับ ในการที่จะต่อใช้งานนะครับ เราจะต่อตามนี้เลยนะครับนะฮะ ที่ปริ้นตัวนี้เขาจะบอกไว้ชัดเจนนะครับ กราวสีดำไฟลบแล้วก็ Data บวก Data ลบแล้วก็ไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็จะสีแดงนะครับ กราวก็สีดำแล้วก็ Data บวกสีขาวData ลบนี่สีเขียวนะครับ ต่อตามนี้นะครับ อันดับแรกเราจะทำการลองชาร์จดูก่อนนะครับว่าไฟมันจะเข้าไหมนะครับ ไฟชาร์จขึ้นนะครับ ไฟสีส้มนะสถานะการชาร์จขึ้นนะครับ นะฮะ แสดงว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย ทีนี้เราก็ไปลองเสียบกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับว่ามัน สามารถที่จะมองเห็นข้อมูลภายในไหมนะครับ ที่หน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นี่ใช้ได้นะครับ โดยใช้ตัวนี้ที่ดัดแปลงขึ้นมานะครับ เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อถ่ายโอนข้อมูล ในกรณีที่เราใช้หน่วยความจำภายในนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้เราก็หา ตำแหน่งที่จะ ติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ เราเน้นใช้งานไม่เน้นสวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านที่มีกล้อง รุ่นนี้หรือรุ่นอื่น หรือกล้องอื่นๆใดๆลองกล้าแกะแล้วก็ซ่อมเองดูนะครับ ไม่ยากนะครับเนี่ย ตรงไหนมีน็อตแล้วก็หมุนไขออกไปก่อนนะครับในการเปิดในการแกะซ่อมนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่รับชมช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมครับ